เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในค่ำคืนนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับผีพราย วังสวนดุสิตครับ มีเรื่องเล่าต่อๆกันนานมาแล้วจากผู้เฒ่าผู้แก่ซึ่งเคยเป็นนางข้าหลวงเป็นเด็กที่เติบโตในพระราชวังสวนดุสิตเล่าเรื่องผีพรายในวังสวนดุสิตไว้ดังนี้ เรื่องที่เกิดขึ้นภายในรั้ววังสมัยรัชกาลที่ห้าครั้งที่พระองค์ย้ายวังมาประทับที่พระราชวังสวนดุสิตในรัชสมัยของพระองค์ท่านพระราชวังสวนดุสิตปลูกสร้างเสร็จใหม่ๆว่ากันว่าสวยงามราวเมืองสวรรค์ภายในรอบบริเวณพระราชวัง อบอวลไปด้วยหมู่ไม้ดอกไม้ผล ร่มครึ้มทั่วบริเวณพระราชวัง เมื่อถึงฤดูผลไม้ออกดอกออกผล ลูกดกมากมายทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ ห้อยระย้าเต็มต้นมีทั้งฝรั่งทับทิมมะม่วงกระท้อน เมื่อมีมากมายเช่นนี้ก็ย่อมเป็นที่ต้องการของชาววัง มือดีทั้งหลาย ทั้งๆที่เป็นของที่อยู่ในเขตพระราชฐาน ผลไม้หลายๆต้นยังถูกขโมยสอยเอาไปรับประทานเป็นจำนวนไม่น้อย จนเป็นที่ผิดสังเกต ผลไม้หลายๆลูกยังพบร่องรอยของฟันแทะไว้เป็นหลักฐานอีกด้วย ครั้งนั้นเรื่องขโมยผลไม้ในวังกลายเป็นเรื่องใหญ่ถึงขนาดพระองค์ต้องเสด็จออกมาทอดพระเนตรด้วยตนเอง แล้วตรัสว่าไม่น่าจะใช่รอยฟันของกระรอกกระแตน่าจะเป็นรอยฟันของคนมากัดแทะเสียมากกว่า เห็นจะต้องหาตัวหัวขโมยมาลงโทษให้ได้ จึงมีการตั้งรางวัลในการจับขโมยเป็นเงินถึงสองตำลึงในสมัยนั้นพอตกกลางคืนบรรดาข้าหลวงนางกำนัลและมหาดเล็กก็ไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้ว เพราะต้องคอยมาดักซุ่มจับหัวขโมยเพื่อหวังเงินรางวัลกัน และการมาซุ่มจับ ก็จะมาอยู่กันเป็นกลุ่มๆหลายคืนผ่านไปก็ยังไม่มีใครพบเห็นร่องรอยของเจ้าหัวขโมยแต่ก็ไม่มีใครท้อยังคงตั้งหน้าตั้งตา อดทน เพื่อจะจับหัวขโมยต่อไป เพราะต่างก็อยากจะรู้ว่าใครกันคือเจ้าของหัวขโมยผลไม้ใจกล้าผู้นั้น แต่ในยามดึกๆเช่นนั้น ทั่วทั้งวังก็เงียบสงัดวังเวง เย็นยะเยือกชวนให้ขนหัวลุกทำให้พวกที่มาดักจับหัวขโมยรู้สึกหวาด อยู่เหมือนกัน เพราะที่วังแห่งนี้ล่ำลือกันมานานแล้วว่า มักจะมีผีเด็กไว้ผมจุกออกมาวิ่งเล่นในยามค่ำคืนอยู่บ่อยๆใครดวงดีก็จะได้เห็น การดักจับขโมยยังคงดำเนินอยู่ทุกคืนบางคืนก็เจอเรื่องให้ขำเมื่อต่างฝ่ายต่างมีหลายกลุ่มหลายตำหนักลงมาซุ่มจับขโมยแล้วมีการสงสัยจับกันเองระหว่างพวกที่มาซุ่มจับ จนเกิดอลเวงไปทั้งวังเพราะที่แท้แล้วไม่ใช่กลายเป็นพวกเดียวกัน และขนาด ช่วยกันดักจับทุกคืน ยังน่าประหลาดที่ผลไม้ก็ยังหายอยู่เช่นเดิมแถม บางลูกห่อกระดาษ ไว้อย่างดีก็ยังถูกเด็ดไปจนได้ กระทั่งคืนหนึ่งเล่ากันว่าเป็นคืนเดือนมืด ทั้งๆที่พระราชวังเงียบสงัดแต่พวกชาววังก็ยังคอยดักจับเจ้าหัวขโมยอยู่เช่นเดิมชาววังกลุ่มหนึ่งมาแอบซุ่มอยู่ใกล้ต้นฝรั่งซึ่งกำลังออกผลเต็ม เต็มต้น ใกล้จะสุกเก็บกินได้แล้วและต้นนี้เองเป็นต้นเดียวกับที่รัชเกล้ารัชกาลที่ห้าเคยทอดพระเนตรพบรอยแทะทิ้งไว้ คืนนั้นพอดึกสงัดก็ปรากฏมีเสียงประหลาดพร้อมมีเงาดำๆวิ่งผ่านไปทางต้นฝรั่งทำให้ชาววังผู้กำลังซุ่มเฝ้าดูเพื่อจะจับเจ้าหัวขโมยต้องตกใจหัวใจเต้นแรงแทบออกมานอกอก พอได้ยินเสียงผิดปกติดังมาจากสระน้ำข้างต้นฝรั่งครับ ทันใดนั้นก็เห็นร่างดำๆขนาดเด็กหนุ่มวัยรุ่น ปีนขึ้นไปบนต้นฝรั่งนั่งกัดฝรั่งเคี้ยวกินอย่างกระหายหิวพวกข้าหลวงนางกำนันที่เฝ้าคอยดักจับหัวขโมยต่างก็วิ่งกูเข้าไปล้อมรอบโคนต้นฝรั่งไว้หวังจะดูหน้าเจ้าหัวขโมยให้ชัดๆสักที จึงต่างพากันร้องเรียกขู่ให้หัวขโมยลงมาจากต้นฝรั่งเดี๋ยวนี้ ร่างดำปาดเปรียวก็ยังคงเฉยเหมือนไม่ได้ยินเสียงตะโกนเรียก สักพักหนึ่งก็มีเสียงร้องเรียกอยู่พักๆใหญ่ๆ เจ้าร่างดำ เป็นมันก็ยังไม่ลงมาครับ จนในที่สุดเงาดำบนต้นก็กระโดดตุ๊บลงมาข้าหลวงชายพากันตะครุบจับแต่ก็จับไม่ได้เพราะตัวลื่น เป็นเมือกแถมยังว่องไวเปรียว เปล่าอีก ผิดปกติมนุษย์ธรรมดาเจ้าตัวดำเป็นเมือกวิ่งหนีไปทางสระน้ำทันใดก่อนที่ใครจะคาดคิดเจ้าหัวขโมยก็กระโดดพรวดเดี่ยวลงไปในสระแล้วจมหายไปครับ แม้จะรอให้เจ้าหัวขโมยโผล่ขึ้นมาจะได้จับไปรับเงินรางวัลสองตำลึงก็ไม่ปรากฏร่างดำๆโผล่ขึ้นมาอีกเลยทันใดนั้นทุกคนที่ยืนมุงดูเงียบๆอยู่ขอบสระต่างได้สติเมื่อมีนางข้าหลวงคนหนึ่งอุทานออกมาด้วยเสียงแหบแห้งสั่นเครือว่า งั้นก็ผีนะสิแต่เสียงที่ทุกคนได้ยินเหมือนเสียงดังก้องว่าผีผี เมื่อได้สติว่าถูกผีหลอกแน่แล้วต่างถอยกูห่างออกจากขอบสระ ร้องลั่นขวัญผวาวิ่งกระเจิง ต่างชิงกันกลับที่พักด้วยความโกลาหลอลหม่านงานนี้ทุกคนเลย ชวดเงินรางวัล เพราะไม่มีใครสามารถจับหัวขโมย ที่ไวดุจประหลอด ตนนั้นได้ นอกจากจะจับไม่ได้แล้ว แม้แต่หน้าก็ยังไม่มีใครได้เห็น มีสิ่งเดียวที่ทุกคนสัมผัสได้คือกลิ่นตัวที่เหม็นหืน กลิ่นสาบสางรุนแรง คล้ายกลิ่นคนตายมาช้านานครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของผีพายวังสวนดุสิตที่ผมนำมาเล่าในค่ำคืนนี้ครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผีจะมีจริงหรือไม่นั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญครับ แต่กฎแห่งกรรมเวรกรรมมีจริงครับ ดังนั้นจงสร้างแต่ความดีเอาไว้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ระวังมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมานอนกับคุณนะครับผม ราตรีสวัสดิ์ครับผม